เคล็ดลับหน้าใสของพี่โอนะคะ ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ การนิเย่นะคะ คือไม่ได้ใช้ครีมอะไรแพงมากมายนะคะ
สิบปีแล้วครับใช้มา
การนิเย่นี่สูตรมะนาวนะคะ แบบเหมาะสำหรับผู้ชายนะ ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ทุกสาขานะคะ
ตัวนี้ครับ สิบ กว่าปีแล้วครับนี่
เห็นมองอะไรตรงนี้มีกระจก กระจกที่ห้องแต่งตัวก็มีนะคะ
คน งามพี่มางามน้องจ้า
นี่ อุ้ยตรงนี้หน้าใสมากเลยที่รัก
ถ้าใส่ปริ้งครับออกกำลังกายมาแล้วแล้วก็มาทาครีม ครับ
นมเป็นนมนะคะ
ปกติ นมจะใหญ่กว่าผู้หญิงอยู่แล้วครับเนี่ย
แข็งแรงมากนะพี่โออ่ะ โหแบบสุดยอดแล้ว โอเค เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน บ๊ายบาย